215 จีวร รชนกถา ว่าด้วยน้ำย้อมจีวร เรื่อง ย้อมจีวรด้วยโคมัย 344 สมัยนั้น พวกภิกษุใช้โคมัยบ้าง ดินแดงบ้างย้อมจีวร จีวรมีสีคล้ำ ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาครับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตน้ำย้อม6 ชนิด คือน้ำย้อมจากรากไม้ น้ำย้อมจากต้นไม้ น้ำย้อมจากเปลือกไม้ น้ำย้อมจากใบไม้ น้ำย้อมจากดอกไม้ และน้ำย้อมจากผลไม้